สวัสดีครับพวกผมกลุ่มที่ 3 วันนี้จะมานำเสนอหลังการทดลองที่ 5 นะครับ เรื่องมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงครับ โดยมีจุดประสงค์ของการทดลองดังนี้นะครับ 1. เพื่อปฏิบัติการควบคุมความเร็วมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงแบบขนานนะครับ 2. เพื่อปฏิบัติการหาคุณลักษณะการขับโหลดของมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงแบบขนานครับ
ต่อไปนะครับ มอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงเมื่อมีโหลด และแรงดันอาร์เมเจอร์แตกต่างกันนะครับ โดยเราจะใช้ชุด servo brake นะครับ ป้อนแรงดันไฟฟ้า เพื่อดูที่กระแสอาร์เมเจอร์พิกัดนะครับ และใช้ กระแส แรงแบ่งจ่ายจากภายนอกนะครับ จ่าย กระแสกระตุ้นนะครับ โดยกระแสกระตุ้นที่เราใช้ในการทดลองนี้อยู่ที่ 0.55 แอมป์นะครับ กระแส IA อยู่ที่ 5.8 แอมป์และแรงดัน 220 โวลต์ตลอดการทดลองนะครับ การทดลองที่ 1 นะครับทำการเพิ่มโหลดให้มอเตอร์โดยตั้งไว้ที่โหมด torque control นะครับ โดยให้กระแสอาร์เมเจอร์เพิ่มเป็นช่วงๆนะครับ จาก 10%นะครับจนถึง 100%ก็คือจาก 0.58 แอมป์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเป็น step จนถึง 5.8 แอมป์นะครับ และเราทำการสังเกตความเร็วรอบและ ค่าแรงบิดนะครับ เราจะจากการทดลองนะครับเมื่อ กระแส IA 0.58 หรือที่ 10%นะครับ จะสังเกตได้ว่าความเร็วรอบ ยังมีค่าที่สูงกว่าเมื่อกระแสที่พิกัดนะครับ แต่ค่า torque นะครับ เริ่มจากเพิ่มจากน้อยไปหามากนะครับ จากการสังเกตเราจะ บอกได้ว่านะครับ เมื่อแรงบิดเพิ่มขึ้นนะครับ จะทำให้ความเร็วรอบของมอเตอร์ลดลงนะครับ และเมื่อกระแสไฟฟ้าเพิ่มขึ้นก็ทำให้ กำลังไฟฟ้าเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันครับ ต่อไปนะครับทำการลดโหลดให้มอเตอร์จน ไม่มีโหลดนะครับ จากนั้นลดแรงดันอาร์เมเจอร์ ลดลงเป็น 50% ก็คือที่ 110 โวลต์นะครับ โดย แรงดันอาร์เมเจอร์ 110 โวลต์ และกระแสกระตุ้นนะครับ ที่พิกัดเช่นเดิมนะครับ โดยเราจะทำการทดสอบ เหมือน เดิมนะครับ โดยเริ่มจาก 10% ก็คือ 0.58 จนถึง 5.8 แอมป์นะครับ โดยเราสังเกต ความเร็วรอบและแรงบิดนะครับ ก็ออกมาใน step เดียวกันกับการทดลองเมื่อกี้นะครับ เมื่อแรงบิดเพิ่มมากขึ้นก็ทำให้ความเร็วรอบลดลงเช่นเดียวกันครับ ต่อไปเป็นมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงเมื่อมีโหลดและกระแส กระตุ้นแตกต่างกันนะครับ ต่อวงจรการทดลองดังรูปเดิมนะครับ ที่เราทำการทดลอง และทำการเดินมอเตอร์ขณะไม่มีโหลดนะครับ ให้กระแสกระตุ้นที่ 50% นะครับ และป้อนแรงดันอาร์เมเจอร์ที่ 50% นะครับ ก็คือแรงดันอาร์เมเจอร์ 110 โวลต์ และกระแสกระตุ้น 0.275 แอมป์นะครับ เมื่อเราทำการเพิ่มโหลดให้ มอเตอร์นะครับ โดยให้กระแสอาร์เมเจอร์เป็นช่วงๆนะครับ โดยเรา ให้กระแส field ที่คงที่ตลอดการทดลองนะครับก็คือ 0.275 นะครับ และแรงดันคงที่ตลอดการทดลองก็คือ 110 โวลต์นะครับ โดยเมื่อเราทำการปรับกระแส IA นะครับ เพิ่มจาก 10% จนถึง 100% นะครับ ก็คือ 0.58 เพิ่มขึ้นเป็น step step นะครับ จะสังเกตได้ว่า เมื่อทำการลดกระแสกระตุ้นนะครับ ก็ทำให้ เมื่อมีค่า torque เพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็ทำให้ความเร็วรอบของมอเตอร์ ลดน้อยลงครับ ส่วนกำลังไฟฟ้านะครับ เมื่อมีกระแส และแรงดันน้อยนะครับ ก็มีกำลังไฟฟ้าที่ต่ำกว่าเมื่อ กำลังไฟฟ้าที่พิกัดครับ
ครับการควบคุมความเร็วรอบของมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงแบบแยกกระตุ้นนะครับ การเริ่มเดินมอเตอร์นะครับ เราจะจ่ายกระแสกระตุ้นที่พิกัดนะครับ และแรงดันอาร์เมเจอร์เป็น 20% ของพิกัดนะครับ หนึ่งนะครับ การควบคุม โดยการควบคุมแรงดันอาร์เมเจอร์นะครับ หรือ voltage control นะครับ เราจะให้กระแส field นะครับ ที่พิกัด 0.5 แอมป์นะครับคงที่ตลอดการทดลองนะครับ จากนั้นเพิ่มแรงดันอาร์เมเจอร์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ สังเกตได้ว่าเมื่อเพิ่มแรงดันอาร์เมเจอร์เพิ่มขึ้นนะครับ ความเร็วรอบก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะครับ จากนั้นเราก็มาคำนวณหากำลังไฟฟ้า นะครับ 2นะครับ การควบคุมแบบ flux control นะครับ เราจะให้แรงดันอาร์เมเจอร์คงที่ที่ 50% ของพิกัดนะครับ คือ 110 โวลต์นะครับ จากนั้นเพิ่มกระแส field ขึ้นเรื่อยๆนะครับ สังเกตได้ว่านะครับ เมื่อเราเพิ่มกระแส field นะครับ ความเร็วรอบจะเพิ่มขึ้น ตามไปด้วยนะครับ จากนั้นเราจะคำนวณหา PL นะครับ คำถามและสรุปผลการทดลองนะครับ 1. จงอธิบายโครงสร้างและหลักการทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ มอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรง มีส่วนประกอบสำคัญ 2 ส่วนคือ 1. ส่วนที่อยู่กับที่เรียกว่าสเตเตอร์นะครับ ประกอบไปด้วยเฟรมหรือ โยก 2 นะครับขั้วแม่เหล็กประกอบด้วย 2 ส่วนคือแกนขั้วแม่เหล็กและขดลวดนะครับ ส่วนที่ 2 เรียก ว่าโรเตอร์หรือส่วนที่หมุนนะครับ ประกอบด้วยแกนเพลานะครับ แกนเหล็กอาร์เมเจอร์ คอมมิวเตเตอร์ และขดลวดอาร์เมเจอร์นะครับ 2นะครับ การควบคุมความเร็วรอบมอเตอร์มีกี่วิธีอะไรบ้างนะครับ การควบคุมความเร็วรอบทำได้ 3 วิธีนะครับ 1. Flux control นะครับทำได้โดยการเปลี่ยนกระแสที่ไหลผ่านชั้นฟิวส์นะครับ 2นะครับ voltage control นะครับ วิธีนี้ต้องแยกการควบคุมแรงดันไฟฟ้าที่ป้อนให้ วงจรอาร์เมเจอร์นะครับ และป้อนแรงดันคงที่ให้กับชุดฟิวส์นะครับ โดยการปรับค่าแรงดันอาร์เมเจอร์นะครับ 3. การควบคุมความเร็วรอบด้วยการต่อตัวต้านทานอนุกรมกับอาร์เมเจอร์นะครับ การควบคุมวิธีนี้มีข้อเสียคือการสูญเสียในความต้านทาน จึงไม่เป็นที่นิยมนะครับ
ต่อมาเป็นข้อที่3ครับ ให้เขียนกราฟระหว่างความเร็วรอบ กับแรงบิดนะครับของตารางที่ 5.1 และ 5.2 ให้อยู่ร่วมกันนะครับ และตารางที่ 5.3 และ 5.4 ให้อยู่ร่วมกันนะครับ กราฟทางฝั่งซ้ายมือนะครับเป็นกราฟ ระหว่างตารางที่ 5.1 และ 5.2 นะครับ โดยให้ กระแสฟีนคงที่ที่ 100% ครับ 0.7 แอมป์นะครับ เส้นสีฟ้านะครับแรงดันอาร์เมเจอร์ 100% ที่ 220 โวลต์ เส้นสี ส้มนะครับ แรงดันอาร์เมเจอร์ 50% ที่ 110 โวลต์นะครับ ให้แกน x นะครับเป็นแรงบิด แกน y เป็น ความเร็วรอบนะครับ สังเกตว่าเมื่อแรงบิดเพิ่มขึ้นนะครับ ความเร็วรอบครับจะลดลงครับทั้งสองเส้นครับ จากสมการครับเมื่อ แรงบิดเพิ่มขึ้นครับความเร็วรอบก็จะลดลง ต่อมาครับเปรียบเทียบระหว่าง แรงดันอาร์เมเจอร์ 100% กับ แรงดันอาร์เมเจอร์ 50% นะครับ สมมติว่าผมเปรียบเทียบที่ torque นะครับเท่ากับ 3 นะครับ จะสังเกตว่า ระหว่างแรงดันอาร์เมเจอร์ 100% กับ แรงดันอาร์เมเจอร์ 50% ครับจะมี ความเร็วรอบที่แตกต่างกันครับเป็นผลมาจากสมการ นี่ครับ การปรับแรงดันอาร์เมเจอร์ครับส่งผลต่อความเร็วรอบครับเมื่อ แรงดันอาร์เมเจอร์ลดลงครับความเร็วรอบก็จะลดลงนะครับ ต่อมาครับมาดูกราฟที่มาดูตารางที่ 5.3 และ 5.4 นะครับ ตารางนี้ให้ แรงดันอาร์เมเจอร์ที่ 50% นะครับก็คือ 110 โวลต์นะครับ กระแสฟีนที่ 50% กับ 100% นะครับเส้นสีฟ้าเป็น 50% ครับ 0.35 แอมป์นะครับ เส้นสีส้มที่ 100% ครับ 0.7 แอมป์นะครับ จะสังเกตว่านะครับ ที่เส้นสีส้มนะครับคือกระแสฟีน 100% เนี่ยจะมีความเร็วรอบ ที่ต่ำกว่า กระแสฟีนที่ 50% นะครับ ก็เป็นผลมาจากสมการ ดังกล่าวนะครับโอเมก้าครับเป็น ส่วนผกผันของกระแสฟีนครับเมื่อกระแสฟีนเพิ่มโอเมก้าก็จะลดลงครับ ข้อที่4ครับอธิบายกราฟ 5.4 มาโดยละเอียดนะครับ จากกราฟ 5.4 นะครับ แกน x นะครับเป็นแรงบิดครับ แกน y นะครับเป็นความเร็วรอบกับกระแสอาร์เมเจอร์นะครับ จากกราฟนะครับให้แรงดันอาร์เมเจอร์เท่ากับ 110 โวลต์ครับกระแส field เท่ากับ 0.7 แอมป์นะครับ เมื่อทำการเพิ่มโหลดนะครับให้กับมอเตอร์นะครับ จะทำให้ความเร็วรอบนะครับ เส้นสีทึบนะครับลดลงนะครับ แต่กระแสอาร์เมเจอร์ครับเส้นสีแดงครับจะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ ดังนั้นนะครับเราควรระวังนะครับ ไม่ให้กระแสอาร์เมเจอร์เกินพิกัดนะครับ เพราะจะทำให้มอเตอร์เสียหายได้นะครับ จากกราฟครับระหว่างแรงบิด กับความเร็วรอบครับ จากตารางที่ 5.5 และ 5.6 ครับให้อยู่ร่วมกันครับ เส้นสีฟ้านะครับเป็นการควบคุมแบบ voltage control ครับ เส้นสีส้มครับเป็นการควบคุมแบบ flux control ครับ ให้แกน x เป็นความเร็วรอบนะครับ ให้แกน y เป็น torque นะครับ มาดูกันที่การควบคุมแบบ voltage control นะครับ เมื่อเราปรับแรงดันเพิ่มขึ้นนะครับ จะทำให้ความเร็วรอบนะครับ เพิ่มขึ้นนะครับ แต่สังเกตว่าแรงบิดยังเท่าเดิมนะครับ โดยคุณสมบัติของมันนะครับ การปรับแบบ voltage control ครับ เราสามารถปรับได้ที่แรงดันไม่เกินพิกัดของมอเตอร์นะครับ มาดูที่การควบคุมแบบ flux control นะครับ จะสังเกตได้ว่าเมื่อลดความเข้มของสนามแม่เหล็กลงครับทำให้ความเร็วรอบนะครับเพิ่มขึ้นนะครับ จากกราฟนะครับ การควบคุมแบบ flux control นะครับจะทำให้แรงบิดลดลงนะครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าเมื่อเราเพิ่มกระแส field ครับ ความเร็วรอบจะเพิ่มขึ้นครับ ถ้าเราลดแรงบิดลงนะครับ กระแสที่อาร์เมเจอร์จะเกินนะครับ จะเกินพิกัดได้ครับทำให้ขดลวดเสียหายได้นะครับ ข้อที่6นะครับเขียนกราฟระหว่างกำลังไฟฟ้ากับความเร็วรอบครับ จากตารางที่ 5.5 และ 5.6 ครับให้อยู่ร่วมกันนะครับ จากกราฟนะครับให้แกน x เป็นความเร็วรอบ แกน y เป็นกำลังไฟฟ้านะครับ สีฟ้าเป็นการควบคุมแบบ voltage control ครับ สีส้มเป็นการควบคุมแบบ flux control ครับ เรามาดูกันที่การควบคุมแบบ voltage control ครับ การควบคุมแบบ voltage control ครับ เมื่อเราปรับแรงดันเพิ่มขึ้นนะครับทำให้ความเร็วรอบเพิ่มขึ้นครับ จากกราฟสังเกตได้ว่าเมื่อความเร็วรอบเพิ่มขึ้นนะครับกำลังไฟฟ้าก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ จากคุณสมบัติของมันครับ ของมอเตอร์นะครับ การควบคุมแบบ voltage control ครับทำได้ถึงแค่ความเร็วพิกัดนะครับ ถ้าไม่ถึงพิกัดนะครับ หรือเกินพิกัดนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่ากราฟเส้นสีฟ้าครับจะสูงขึ้นเรื่อยๆครับ จะทำให้กำลังไฟฟ้าสูงขึ้นเรื่อยครับ ดังนั้นนะครับกำลังไฟฟ้าที่สูงขึ้นครับ มันจะเกินพิกัดของกำลังของมอเตอร์ได้ครับทำให้ มอเตอร์เสียหายได้ครับ ต่อมาครับเรามาดูการควบคุมแบบ flux control นะครับ การควบคุมแบบ flux control สังเกตได้ว่าเมื่อความเร็วรอบเพิ่มขึ้นนะครับ แต่กำลังไฟฟ้ายังเท่าเดิมนะครับ การควบคุมแบบทั้งสองกรณีนี้ครับ เราจะนำไป ใช้กับโหลดต่างๆครับนำไปใช้กับ ลักษณะงานที่แตกต่างกันครับ
7 จงบอกข้อดีและข้อเสียของการควบคุมความเร็วแบบการควบคุมแรงดันและการควบคุมฟลักซ์ การควบคุมแรงดัน ข้อดีนะคะ สามารถปรับกำลังไฟฟ้าและความเร็วเพิ่มขึ้นได้ถึงพิกัดเท่านั้น ส่วนแรงบิดจะคงที่ตลอดการเพิ่มของแรงดันค่ะ ข้อเสียนะคะ ไม่สามารถปรับเพิ่มความเร็วรอบเกินค่าพิกัดได้ การควบคุมฟลักซ์นะคะ ข้อดีสามารถปรับความเร็วรอบได้สูงกว่าพิกัดค่ะ ข้อเสียนะคะ แรงบิดจะลดลงเรื่อยๆในขณะที่กำลังไฟฟ้าเท่าเดิมค่ะ 8 ถ้าหากมอเตอร์ต้องขับโหลด แรงบิดคงที่ตลอดการทดลองทั้งสองกรณี คือการควบคุมแรงดันและการควบคุมกระแสสนาม ช่วงใดจะเกิดปัญหา และปัญหานั้นคืออะไร จะส่งผลอย่างไรกับมอเตอร์ ตอบนะคะ ส่วนที่จะเกิดปัญหาคือช่วงการควบคุมความเร็วรอบของ flux control ค่ะ จะลดกระแสฟิล์มลงมากจนเกินไป จะทำให้กระแสอาร์เมเจอร์เพิ่มขึ้นมากจนเกินพิกัด จะส่งผลให้เกิดความร้อนสูงที่ขดลวด ซึ่งจะทำให้มอเตอร์เกิดการไหม้ค่ะ สรุปและวิจารณ์ผลการทดลองนะคะ การทดลองมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรง มีการควบคุมความเร็วของมอเตอร์อยู่ 3 วิธี คือ การควบคุมแบบ flux control การควบคุมแบบ voltage control และการควบคุมแบบ ต่อความต้านทานอนุกรมขดลวดอาร์เมเจอร์ ถ้าหากปรับแรงดันอาร์เมเจอร์เพิ่มขึ้น ทำให้ความเร็วรอบของมอเตอร์เพิ่มขึ้น แต่ความเร็วรอบจะไม่เกินพิกัดของมอเตอร์ แต่ถ้าปรับกระแสสนามเพิ่มขึ้น ความเร็วรอบจะลดลง ถ้าปรับกระแสสนามลดลง ความเร็วรอบเพิ่มขึ้น และต้องระวังความเร็วรอบเกินพิกัดของมอเตอร์ จะทำให้มอเตอร์เกิดความเสียหายได้ค่ะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ